OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะครับผม โอเคนะคลิปก่อนหน้านี้แลกไปแล้ว แลกคาเวตไปแล้วนะบอกเลยว่าอาทิตย์นี้เนี่ยแลกกันให้ยับจริงๆ ทั้ง Nominating ทั้ง eFootball Point ทั้งของฟรีโอ้หลายๆอย่างคือ เชี่ยอะไรวะ มันมาในอาทิตย์เดียวที่แบบบูมเดียวแล้วแบบโอ้โหกูจะเล่นตรงไหนก่อน นะกูจะเอาตรงไหนดี นะฮะมาแลกให้ยับนะครับผมคลิปนี้ ว่าจะเอาคิมมิกก่อนนะ คิมมิกแล้วก็ต่อด้วยลูก้าโมดริช นะเอาตัวเป้งๆมาก่อน เอาตัวเป้งๆมาก่อนนะ โอเค daily game ก็ ว่าจะไม่เล่นนะแต่ก็นะตัวดีๆรออยู่ข้างหน้าอนาคต นะครับผมส่วนพวก เบนไว้จาจินโยอย่างเงี้ย ถ้าใครจะได้ก็ได้นะเบนไว้ผมว่าน่าจะดีเลยแหละผมว่าไปขวา ตัวนี้เป็น skill เปิดริมเส้นนะครับผมนะเปิดเทพอะนะเปิดริมเส้นที่โคตรจะเทพเลย นะครับโอเคคลิปนี้ มาแลก โยชัวคิมิกนะครับผม คิมิกเวอร์ชันนี้ ปัญหาคือต้องรีบแลกไม่ใช่หรอกมันจะหมด4 ทุ่ม ต้องเอาก่อน นะต้องเอาก่อน นะ โอเค คิมิก96กองกลาง Orchestrator นะ Orchestrator เอาเลขไปก่อนนะกัน แต่การ์ดพื้นหลังค่อนข้างสวยนะ การ์ดพื้นหลังสวยนะอยู่บาเยิร์น นะคิมมิกยืนไปขวาได้แต่ก่อนมันก็เป็นไปขวาแหละ นะคิมมิกเนี่ยโอ้ skill ยิงมาพร้อมว่ะเปิดริมเส้นก็ดีว่ะ แจม แจมโอเคคิมมิก5 ดาวไป นะ5 ดาว5 ดาว5 ดาวเนี่ยเดือนละครั้งนะครับผม5 ดาวเดือนละครั้งแต่นอมแบบแต่ไอ eFootball Point เนี่ย น่าจะครึ่งปีครั้งหนึ่งนะ <laughs> นานกว่าจะมานะครับผมโอเค คิมิกไปอัพค่าพลังตอนนี้ยังไม่มีสูตรหรอกก็ auto ไปก่อน หรือว่ามีแล้ววะขอเช็คก่อน หรือว่ามีแล้วนะครับผม ขอเช็คแป๊บ โยชัวคิมิก เปลี่ยนแผนก่อน ต้องเป็นนี่แผนนี้ นะโยชัวคิมิก มีสูตรกันหรือยัง น่าจะยังไม่มีว่ะเปทับก็ ยังไม่อัปเดตนะตอนนี้เพราะว่ามันก็เยอะนะเอาจริง นะ โยชัวคิมิก คาเวต แม่ เจียมนะ showtime อ่ะ ถึง overall มันจะไม่ได้เยอะแต่มันมี skill ยิงพิเศษนะ มันดีกว่าแน่นอนอ่ะ ผมว่า ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแบบไหนก็ได้ละมั้ง นะพวกนี้ โอ้โหแบ็คขวา แบ็คขวาถ้าเป็นเบนไวท์ตรงนี้เจียมนะ จริงๆผมก็ขาดอยู่นะแบ็คขวาเนี่ยไม่ค่อยมี มีริสเจมก็ยังอาจจะยังไม่ได้ work สักเท่าไหร่ นะ โอเค Kimmich เข้าเรื่องนะครับผม Kimmich เวอร์ชันนี้ 96 รวม boost ก็น่าจะ100แหละ น่าจะ100แหละ ถ้าดีหน่อยก็อาจจะ101นะครับผม อาจจะ101ผมสงสัยผมต้องซื้ออีกแล้ว ต้องซื้อตัว up level อีกแล้ว หมดอีกแล้วเนี่ยนะ ID นี้ โอเค โอเคฝนตกว่ะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนของฝนตกแล้วตกแม่งทุกวันเลย นะ auto ไปก่อน 96 อุ้ยอุ้ยจ่ายบอลดีว่ะ จ่ายบอลดีว่ะ จ่ายบอล stamina เกมรับครบเครื่องไหม เกมรุกอาจจะไม่ได้ แต่ยิงไกลน่าจะแหม่น้อยว่ะ ยิงไกลอาจจะไม่ค่อย work แต่อาจจะยิงได้ พลังการยิงดี แน่ๆก็คือจ่ายบอลอ่ะดีอยู่แล้วนะครับผมไป นะ auto นี่แหละ ดีแล้ว โอเค ขึ้น100นะครับผม Kimmich ขึ้น100นะฮะ Kimmich ขึ้น100นะฮะ โอเค28 ปี เท้าขวา Orchestrator ยืนแบ็คขวาได้ นะยืนแบ็คขวาได้ stat ก็หูแล้วมากับตัว 90ส่งสั้นเปิดบอล 96 นะฮะ ดีเลยว่าจ่ายบอลดีจ่ายบอลดี เกมรับดี นะความเร็วไม่เท่าไหร่ยืนแบ็คขวาอาจจะตึงๆหน่อยแหละนะถ้าแบ็คขวานะ stamina เยอะ ใช้ได้ skill ก็ค่อนข้างครบนะ มียิงไกลด้วย เล่นบอลจังหวะเดียวแทงบอลทะลุช่องเปิดบอลริมเส้น skill เกมรับก็โอเค มี skill กัปตัน เพิ่ม skill ได้ด้วยนะสำหรับ Kimmich นะครับผมเจียม ถือว่าเจียม ถือว่าเจียมเวอร์ชันนี้ นะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับแลกฟรีแล้วก็อัพค่าพลัง Kimmich ตัว normal rating 5 ดาวนะถ้าไม่แลกเนี่ยมันก็หายไปเฉยๆนะเสียดายนะเสียดายนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้เป็นแล้วบ๊ายบาย let's go.